มันได้บ่ดอกนี่ โอ้ โอ้นิ่มจ้ะนิ่ม บ่เอานิ่ม เอ้า โอ้ยเบิ่งเนี่ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark พ่อแม่พี่น้องจ้าฝนตกมาเลาะเบิ่งป่าทางนี่ ได้เฮ็ดเอผึ่งเกาลัดดอกหนึ่งแล้วก็มาเบิ่งตอนหน้าเฮ็ดผึ่งหวานตั้งโปดโอดอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้าอุ้ยมามาหมู่จอยกำลังมาจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งดูมาเบิ่งเราดู เบิ่งเราลักเกิด อืมพูดอะถุงมือก็บ่ได้เอามาบัดเทื่อนี้ จะแม่นคักหลายเบิ่งนี่จ้าเบิ่งเฮ็ดผึ่งเกาลัดนี่ เฮ้ยแม่นอีหยังอะ อืมพ่อแม่พี่น้องจ้าดอกน้อยๆแล้วกำลังโผล่ อันมื้อวานนี่ก็สิอันมื้อนี้ก็สิมาป่านี่เพราะว่า พี่สุวรรณเพิ่นส่งรูปไปให้เบิ่งเพิ่นว่าโอ๊ยเฮ็ดออกหลายเพิ่นนะ ก็เลยถามป่าเพิ่นหม่องใดล่ะยาย ไปโลดไปไสก็ไปโลดเพิ่นว่าฝนตกเพิ่นเอาแม่ใหญ่อันนี้ซั่นดอก <laughs> เบิ่งจ้าเบิ่ง อู้ยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มึงเฮ็ดผึ้งหวานโอ้ย อู้ยดอกน้อยๆเนี่ยโอ้ปิดหลุมปิดหลุมปิดหลุมพุ่นน่ะพุ่นน่ะอีกดอกหนึงพี่น่ะ พี่ วายวาย <laughs> โอ้ยพุ่นน่ะเฮ็ดต้นหน้าพุ่นพุ่นแม่มันนี่ โอ้ยขอก็มามวนแต่มื้อนี้ดีนะที่ข่อยได้มามาเบิ่งพี่ โอ้ยโอ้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  เบิ่งแน่ เบิ่งเล่าแน่ เบิ่งน่ะโอ้แต่แม่นสั่งเจ้าของ บ่ได้เอาถุงมือมาเถอะเนาะ พุ่นน่ะเฮ็ดผึ้งหวาน วาย วาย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 ฟ้าวมาแม่โทมัสเอ้ยอุ้ยอันนี้ใส่ได้บ่เนาะ ปิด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  โอ้ยเห็ดหลักออก เห็ดอักดอกพุ่นน่ะอีกดอกหนึงพุ่นน่ะ อุ้ยหอยคอยหอยตายแล้วหอย <laughs> ไอ้โทมัสฟ้าวมาแม่ไอ้โทมัส โอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะอีแม่ข่อย เบิ่งนั่นนี่ แม่นบ่เล่านี่แม่นเบิ่งเราดู โอ้โหยพุ่นน่ะ วาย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 โทมัสเอ้ยฟ้าวมา มื้อนี้เพื่อนสาวบ่ได้มาเพิ่นมีอัน เพิ่นมีอิหยังก็ล่ะเพิ่นมีนัดจ้ะ นางโอ้ยเพิ่นว่าฉันน่ะอยากมานำเธออันบ่แม่นเด้อจ้ะ ฉันอยากมานำเธอว่าซั่น นางว่าเป็นหยังต้องมานัดมื้อนี้เพิ่นว่า โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิพามาอีก แม่นบ่พุ่นน่ะอู้ยอันนี้เห็ดผึ้งเลือดพ่อแม่พี่น้องโอ้ยแล้วสิตายนำเห็ด มึงแน่ ตั้งตูดปูดเจ็ดเปียดอยู่พี่น่ะ พี่น่ะ พี่น่ะ พูดน่ะ ว้าย แบบปานี่สักกันซะ เดี๋ยวถามแม่นยังนี่ โอ้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเห็ดผึ่งเลือดแม่มันนี่ คักขนาด เลือดอีหลีจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาหมูกันโอ้ยอย่าบอกด้วยว่าข่อยบ่ได้ปิดกล่องข่อยห้องตายอยู่ผู้เดียววังหนึ่งข่อยงัด สี่ดอกซ้อนอดตายจ่อยเอ้ย แม่มันนี่ดอกนี่แม่ โอ้ยจะบ้าตายโอ้ย โอ้ ป้าดที่โทษพ่อแม่พี่น้องเลย เบิ่งเบิ่งจอยงัดเฮ็ดเมื่อกี้นี่พุ่นน่ะ โอ้ยบ่ได้เปิดกล่องเออเอาเข้าไป เอาเข้าไป งัดเฮ็ดสี่ดอกซ้อนบ่ได้เปิดกล้องเอ้า มื้อนี้ข่อยขอบอกว่าข่อยงัด ข่อยสู้ตายงัดเฮ็ดมื้อนี้ พี่มึงนี่ เบิ่งเราดูนี่ ปอดพุ่นน่ะทางพุ่นน่ะ ใส่ดูดอกเมื่อกี้เห็นแวบๆแวบๆอยู่แถวนี้ อันนี้เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ เห็ดผึ้งเลือดเอาเบิดมื้อนี้ เห็ดหยังข่อยก็เอาเบิด เฮ้ย เห็ด DENMARK ออกรอบสองต้องตะลึงพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ละคันฝนตกคักๆมันสิออกจังซี่ละ นี่ละ มึงดอกนั่นปานเมืองเกิ่งอยู่พุ่น เบิ่งดอกนี่ โอ้ ปะไอ ขอเอาอันนี้กันซะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้ส้มนิ่มขาเนี่ยแข็งอยู่เดี๋ยวโทรหาหมูกัน โอ้ยเบิ่งเลย เบิ่งนี่เบิ่งพุ่นอ่ะ เฮ้ยหมูข่อยโทษตามพ่อแม่พี่น้องอันฉันเครือพิษอันฉันบันเครือเขาว่าอีก ฉันขับพิษทางเพิ่นน่ะอ้าวอ้ายเอ้ย กำลังกำลังนำหาทางหาเธอเด้อเพิ่นว่า โอ้ย มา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 ฝ้าวมาอ้ายเอ้ย ฝ้าวมาฝ้าวมา ฝ้าวมาเดี๋ยวจะ บ่ทันเฮ็ดอันนี้บ่แม่น เฮ็ดมะนาวมัน ลื่นมันอันนั้นจะว่าอยากเอา หลายโพดละคันสิเอานั่น แต่ว่าเราไม่เอา เอา ฝนตกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่น่ะเบิ่งเราดูนี่ ฝนตกจ้าฝนตกเฮ็ดกระตั้งโตดโปดให้เก็บอยู่ ฝนตกขนาดเพิ่นเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นเห็นเห็ด หืม ขนาดตรงนี้ยังเกิดซ้ำนี่นะ เดี๋ยวตรงข้างในน่ะสิซ้ำใด ฝนนะฝน ขอบคุณนะจ๊ะที่ฝนตกมาให้เห็ดออกหมดแล้ว ไปไปเดี๋ยวสิพาไปเปิดฉากมันๆพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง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 โอ้ยเล็บโอ้ยเบิ่งนั่นพุ่นน่ะ เล็บมือตาขี้เดียดแท้เนาะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้า นิ่มจ้ะถึกน้ำ เพิ่นถึกน้ำ นึกว่าเอาถุงมือติดรถมาบ่มีถุงมือ เป็นหยังดอก อุตสาเบิ่งเอาเล็บดำๆมันพ่อแม่พี่น้องมือแหล่ๆหั่น <laughs> แม่จับพ่อแม่พี่น้องพุ่นแล้วก็พุ่น ต้องเบิ่งดีๆว่าจอยน่ะเปิดกล้องบ่ มาสั่นละอดอีกพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ มาสั่นละอดเบิ่งแล้วดู อื้อหือ โอ้ขาเพิ่น พุ่นน่ะ โอ้หักหักหัก ว้าติโถ ขาแม่แม่มันนี่ โอ้ย มันสองดอกนี่ มันสองดอกนี่ เบิ่งแล้วดูพุ่น แต่ขี้เดียดเล็บเถอะเนาะบัดนี้ เบิ่งจ้ะเราเอาขึ้นมาให้เบิ่ง เบิ่งแล้ว สวยงามอีหลีโอ้เลิศ เลิศเลิศเลิศ หากินข้างทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นพาหมูมาอีกแล้วอันนี้อันน้องก้อยได้อพ่อแม่พี่น้องจ้าซื้อกล่องอีหยังก่อนนั่ง
แม่หลังน้อยในไทยแดนใน DENMARK นะ
แม่หลังน้อยชายแดนใน DENMARK จ้ะพ่อแม่พี่น้องน้องเพิ่นเฮ็ด YouTube คือกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกับข้าวกับน้ำเฮ็ดขนมนมเลยเฮ็ดขายหมดคนอีหยังบ่สร้างบ่มีไอ มื้อนี้นัดน้องมาเก็บเห็ดน้ำกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าไปเข้าป่าตัดแล้วไปละอ้ายเอ้ย ยากหลายมาพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้มามันม่วนน้ำกันเด้อ แม่ลังแม่ลังน้อยชายแดนใน DENMARK พ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น ซื้อยาวโพด อย่าเพิ่นก็แฮงตะปึกอยู่ซะล่ะ หาเบิ่งเอาพุ่นเบิ่งน้ำกอมงกอไม้เห็นบ่ตั้งพุ่นน่ะก้อยตั้งตดปวดอยู่ต้นหนาเธอนั่นน่ะ อุ้ย เปิดเปิดเปิด โอ้ยพี่น่ะก้อยเอ้ย ดอกนี่น้อยน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยตายแล้ว เอาแม่นหมดละ <laughs> บ่เอาทากกระจอกิน กะแบ่งดอกได้ไงกะแบ่งแย่งกินกับทาก พุ่นน่ะน้อยก็น้อยโพดเอาไว้ไว้ อีกจักสองมือจังมาจกเอาไม้แม่มันนี่เต็มอยู่ มามาแม่ลังหน่อยเพราะกะสิงัดมันมือแล้ว แย่บ่แล้วทุ่งมือมา ปานเพชรทานขายพุ่นแล้ว โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะเฮ็ดดอกเฮ็ดโอ้ ฮะเอามานั่นล่ะโอ้ บ่เอามาซะ พ่อแม่พี่น้องสองดอกติดกันนี่ก็ดอกหนึ่งพุ่นน่ะก็ดอกหนึ่ง เบิ่งดูนี่ เบิ่งเล่าดูพุ่นน่ะ อุ้ยงามขนาด เข้ากับเข้าคือบ่เอารถสิบล้อมาขนเหรอ <laughs> พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก้อยเบิ่งสองดอกนี่ โอ้ยก็สามคันอยู่ดีนะที่เอารถเจ้าของมาตอนแรกว่าแสนหมู่ไปฮับก็เลยว่าโอ้ย ใจเห็ดมันหลายจะติดลมมาสั่น โอ้ยอันนี้เปื่อยจ้ะเปื่อย โอ้ยติดลมจะได้คันได้เก็บเห็ดนั่นน่ะ คันมีลูกน้อยนะไม่ได้ป้ากันกับผัว เขาก็สิเลี้ยงลูกเจ้าของก็สิเข้าตาปลาเขาก็สิปาข้อทิ่ม <laughs> มันหยังนี่ใส่ได้บ่นี่โอ้ยนี่ก็ได้จ้ะเดี๋ยวเก็บ ไป เก็บเข้าไป สะอ่อนดอกเห็ด เห็ดหลาย ว่าแวะแวะอยู่ว่าเลยเมื่อกดกล้องเวลากดกล้องว่าพยายามสิเบิ่งว่าเจ้าของน่ะกดบ่หรือบ่กด เออ อันสุดนั่นที่ไปพ่อเฮ็ดนั่นที่ว่าจอดรถข้างทางนั่นแหละตรงแรกนั่นล่ะ พูดน่ะ งามขนาด โทมัส เออไปอ่อนหลอดเลยเนาะเจ้านะอ้ายเอ้ย ไปอ่อนหลอดเลยนะ มาซะเวน อู้ดิสโม
Der kommer mange nu, hva'?
Ja. Tænk på hende der, jeg sendte billeder til dig, ikke?
Ja.
Hvad? <laughs> ฝนนั้น ซะ โอ้ยข่อยสะอ่อนเฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ เอ้ย งัดอย่างเดียวจ้ะ งัดอย่างเดียวไม่เหลียวมองทางใด งัดต่อไปให้ มันสุดๆพุ่นน่ะเห็นบ่ พี่เบิ่งดูนี่ เกิดเป็นกลุ่มเป็นกอพุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี สุดยอดสุดยอด แม่มันนี่แม่มันพุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย ขอบคุณได้ยายเอ้ย <laughs> มึงไงจ๊ะ งัดเพื่อนแล้วข่อยพุ่น พ่อเราทากเอาสกินหลายมันอ้วน สกินหลายมันอ้วน ไม่มันนี่ พี่นะ เปอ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  พุ่นน่ะ ก้อยเข้ามาก้อยเฮ็ดสับลาบอยู่ มามาเข้ามา ก็ยังมามาพูยเบิ่งได้นี่ งัดเทละสามดอกสี่ดอกไปเลยบัดเทนี่ ไม่มันผู้ใดเฮ็ดเต็มอยู่ก้อยเอ้ย โอ้ยโอ้ย <laughs> ผู้ใดเบิ่งด้วยเฮ็ดน่ะ ผู้ใดตัวนึงผู้ใดเอานี่เน่า อันนี้แย่งกันกับทาก <laughs> สวามเพสวามเพอ บ้าเฮ็ดกับบัดนี้ละ ย่างเป็นร่องเออมันจังบ่สวนมันจังบ่เฮาจังบ่สวนทางกันตัวเขาร่องแรกเนาะ โทมัสเขาร่องนั้นเดียเขาร่องพี่ เก็บเห็ดเก็บเห็ดเห็ดหลายๆหั่นน่ะ Har du fået noget, Thomas? Juhu! <laughs> ม่วนจะได้กันมีหมู่มาพร้อมนะ ม่วน ม่วนอีหลี พุ่นน่ะเฮ็ดน่ะ อุ้ย เฮ็ดคักเฮ็ดคัก เฮ็ดหลายอีหลี ทากกระจ้องเพราะทากคนก็ แย่งทาก แย่งกันเอา ตัวน้อยขึ้นซาบลาบอยู่ พุ่นน่ะ เห็นเต้าหัวนี่งัดขึ้นมานี่ใหญ่อยู่เด้อจ้ะเด้อ จะแก่แมงมุมเข้าปาก <laughs> บ่อยากสิผากว่าคอยนั่น ฟีนอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ งัดเทื่อนี่ก็สามดอกเลยแหละ <laughs> พุ่นน่ะแม่นบ่นี่เห็นบ่แม่น ปลานี่ปลานี่มายามใดก็เลิศจ้ะพ่อแม่พี่น้องส่วนนั้นที่จอยมาผู้เดียวสามรอบ แล้วก็จอยกับผ้าหมูมาอีกสองรอบมารอบหนึ่งเนาะปลานี่เนาะ เฮ้ยเลิศอีหลี ปาด ห้อยคนห้อยคนตัดขาเต็มเต็มอยู่ โอ้ยอันนี้ท่ากินปล่อยเล่าจ้ะว่าเอา ปล่อยเล่าปล่อยเล่า เอาเจ้าก็งัดเอางัดเอาหมูก็จังมีแต่ยางกับยาง ได้บ่เราอันอ้ายเอ้ย เราก็ยางดีแท้เราบ่ได้เฮ็ดติ <laughs> เห็นแต่เรายางบ่ได้เห็นเราก้มเก็บจักเสียอยู่ แม่นบ่นี่อู้นี่ก็แม่นจ้ะมึงแน่นี่นะ มึงเราแน่นี่ โอ้โห ป๊าดติโถ พุ่นน่ะพูนน่ะ จนว่าเรื่องแสง พุ่นน่ะโอ้เสือเห็ดน่ะขาวจนพูนอยู่นี่ อื้อหือเบิ่ง งามอีหลี แม่นบ่นี่นี่ก็แม่น โอ้ยโอ้ย จะอึดดอกเห็ดผู้โอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อื้อหือคันพวกเจ้าบ่ฟีนน้ำจอยนี่ก็จักสิว่าจังใดล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดน่ะ สะออนเห็ด แม่นบ่นี่ แม่นบ่คะ แม่นจ้ะ แม่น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  แม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่ งูข่อยก็ยังบ่เห็นกลมเก็บจักเที่ย เนาะรู้แล้ววะ <laughs> จาดหมู นั่นน่ะ อันนั้นสามดอกกันเพิ่น สามดอกนั่นเพิ่นเน่าเพิ่นเฒ่าแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าบ่เอาเพิ่นเบิ่งนั่น ก็เสียดายเนาะ มันก็เน่าก็เฒ่าพุ่น เต้นไทยสุกเด่น เต้นด้วย อืมพี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ยเอ้า คือส่งนิ่มๆเนาะบัดเทอนี้เนาะ เบิ่งดู นิ่มจนฮอดมึงพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้เสียดายเด้ หมวกก็เอาปิดไว้ ปิดไว้ปิดไว้ไปหาต่อ อันอีกดอกหนึ่ง นี่นะ โอ้ยเบิ่งไงนะพุ่นนะ บ่ได้ตัดขาเห็ดคือหมู่พ่อแม่พี่น้องจ้า มันเสียเวลาเวลาย่านพวกเจ้าบ่บ่ฟีนนำ งัดผ้างัดผ้างัดนั่นล่ะ ยังพาไปเฮ็ดกองภูเขาตัดขาเห็ด โซ่พวกเจ้า พางัดพางัดไปเลยโอ้ยไม่มันนี่ เบิ่งดู เบิ่งเขาโอ้ยไม่หยังเบิ่งเพิ่นดูพุ่นน่ะ แล้วเกิดจังไดของเราเบิ่ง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  ปานซาลาเปาเอาโลด หักงัดจังไดขึ้นมาเนาะบัดเทนี้เนาะ โอ้ ปาจิโตมันคืออิหยังล่ะนี่มันคืออิหยังล่ะนี่ <laughs> หัวลอยอยู่ผู้เดียวเบิ่งดีๆเด้อ มันคืออิหยังล่ะนี่ เงือดหลาย แม่นเห็ดบ่นี่ อิหยังนี่ งาใหม่จ้ะ มึงเนี่ย ไม่มันนี่ น้องเขาตัดขาเห็ดสะอาดสะอ้านอ๋อมันเป็นสองดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันเป็นสองดอก ดอกน้อยๆแล้วก็เพียบอยู่นั่นแหละ เพียบ พ่อเห็ด คืออันหนึ่งอันนอดดิ <laughs> พูดนะ เห็ดนะดอกสำเนียกำลังแสบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังแสบ กำลังโพดโปะติเปะกันมา แน่นี่ มาคักเลยจ้ะนี่ดอกจังสิ ต้มยำนี่แซ่บขนาด นั่นน้องไอ้หญิงไอ้ปนแจวเฮ็ดไม่กินโอ้ย กินข้าวหมดหม้อ แซ่บคักหลาย แซ่บคักหลายกินข้าวหมดหม้อ เบิ่งดอกนั้น ดอกนี้เป็นจังไดคะ โอ้แข็งปังเลยผู้ใดมาเคลียร์เจ้าเลย ดอกนี่ ดอกนั่นก็แล้วดอกนี้ก็แล้ว โอ้ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสิดึงขึ้นไม้เบิ่งพุ่นน่ะขาเห็ดนะ ขาเห็ดนะ เห็นโอ้มันเละ อีกแล้วที่งัดขึ้นมาเบิ่ง โอ้พากันเงียบเนาะพอเฮ็ดหลายเนาะ <laughs> ทางนั้นถ่ายคลิปเงียบปิ๊บทางนี้ถ่ายคลิปเว้าว่าสั่นเว้าบ่หยุด จนข้าเจ้าสิฟ้าอันนั้น อาการเราแล้ว พุ่นน่ะ ดอกน้อยๆนะเพียบก้อยเอ้ย ลายอีหลี อีหลี แต่ว่าก็มักมักดอกน้อยๆเพราะว่ามันแซ่บ มันหวานดี วายบ่ว่าแล้ว ตอนตอนทำความสะอาดนี่ห่วย มดมวนนั่นแหล้วศูนย์พร้อม <laughs> มดมวนศูนย์พร้อม บอกให้เล่าอันยางเป็นหน้าเป็นตาไปเราจังสิได้เฮ็ด แล้วยางขามหน้าขามหลังพอสิพ่อเฮ็ดเราก็ยางหนีเห็นไหม เออ เฮาก็เลยเฮาก็เรียกให้เราเก็บ เราก็ย่างหนีคือกันก็ได้กลับขึ้นไปเก็บเอาคือเก่า หมู่ก็ได้ แม่น อุตส่าห์ย่างลบหลีกหนีเฮ็ดให้หมู่เก็บ ก็ได้กลับขึ้นมาเก็บคือเก่า หมู่บ่เห็น หูน่ะ ดอกน้อยๆพ่อแม่พี่น้อง ดอกสมิจะก็งัดเอานี่จะมากิน มันดอกน้อยๆ โอ้นิ่มจ้ะ ย่างกายหนีเสยวะติ เฮ้ย พ่อดอกเห็ดให้หมูเก็บหมูย่างหนีเขาก็ได้ย่างขึ้นไปเก็บ เอออันนี้เปื่อยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้าเอาละจ้ะคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะจ้ะเด้อกราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาเก็บต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าได้คลิปมันสิยาวเกินไปนะจ๊ะนะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ